เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะไอไอหมอนี่เนี่ยมันเป็นใครวะ หน้าโคตรคุ้นเลยวะ เฮ้ย ใครวะอ๋อ ผมนึกออกแล้ว แม็กซิมตัวละครใหม่ใน Free Fire อ้าวเฮ้ย แล้วไอ้นี่มันใครอีกเนี่ย อ้าว เฮ้ย อ๋อผมนึกออกแล้ว นี่มันฟิกซินเวอร์ใน X-Men นี่หว่า ทุยไม่ใช่แล้วครับผม <laughs> สวัสดีครับก็ขอสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม SoCyber ครับผม คลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับการีน่าไม่ได้จ่ายแล้วก็ไม่มีใครจ่ายให้ผมนะครับ ก็ด่าได้แต่อย่าแรงนะฮะ อ่าวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของการอัปเดต patch หน้านะครับผมอ่าซึ่งตอนนี้เนี่ยทางการีน่าก็ปล่อย teaser ออกมาแล้วนะครับหรือตัวอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวละครใหม่นะครับหรือไอเทมใหม่ๆเดี๋ยวเราไปดูกันทีละอย่างเลยดีกว่าครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวละครใหม่กันเลยดีกว่านะครับซึ่งตัวละครใหม่ที่จะเข้ามานะครับมีชื่อว่าแม็กซิมนะครับผมซึ่งเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะหล่อมากนะครับผมนี่มีหน้าตาคล้ายกับฟิกซินเวอร์นะครับผมแล้วก็เหมือนกับมูราดใน อาร์ โอ วี เลยนะเออร่างนักเรียนนะครับก็น่าจะเป็นเอ่อนักเรียน high school ประมาณนี้นะครับซึ่งตัวละครนี้เนี่ยก็จะเป็นน้องของมิชานะครับผมตัวที่เพิ่งเข้ามาล่าสุด ครับส่วนของความสามารถนะครับเอ่อก็ไม่แพ้กับรูปร่างหน้าตาเลยนะครับก็คือแม็กซิมเนี่ยจะมีความสามารถในการรีเลือดแล้วก็กินเห็ดได้เร็วขึ้นนะครับผม ซึ่งตัวละครใหม่นะครับก็จะมาพร้อมกับแพทใหม่แผนที่ใหม่อย่างแน่นอนนะครับซึ่งตอนนี้ทางเวียดนามก็เริ่มออกมาประกาศแล้วนะฮะ ส่วนในเรื่องถัดมานะครับเรื่องของ Rare Item หรือไอเทมประเภทใหม่นะครับก็เป็นการอัปเกรดขั้นได้นะครับผมอ่าก็เหมือนกับ skin Evo ใน อาร์ โอ วี เลยนั่นเองนะฮะ ต่อมานะครับก็จะพูดถึงเรื่องของไอเทมใหม่นะครับ ก็เหมือนอย่างที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ในคลิปที่แล้วนะฮะก็เป็นปืนใหม่นะครับ หรือปืนแมกนัมติดลำกล้องนะครับ เอ็ม ห้าร้อย นั่นเองนะครับ ลำกล้องก็จะเป็นลำกล้องคูณสองนะครับผม ก็น่าจะเป็นปืนสั้นที่มี damage ที่แรงที่สุดแล้วนะครับ น่าจะรองลงมาจากลูกซองสั้นคู่แบบแฝดนั่นเองนะฮะ ก็ถือว่าเป็นปืนที่ดีเลยนะครับ เพราะว่าพกไว้แล้วสามารถยิงไกลได้นะครับ ต่อมานะครับ ไอเทมคล้ายลักษณะนาฬิกานะครับ เป็นไอเทมเรดาร์ขนาดเล็กนะครับ สามารถพกเข้าไปได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างที่จะโกงนะครับผม เรามาดูความสามารถของมันนะครับ ก็คือสามารถตรวจจำนวนคนบนเครื่องบินได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเปิดเรดาร์เล็กๆในพื้นที่ได้นะครับ ผมคิดว่าคล้ายๆกับโดรนนะฮะ ต่อมานะครับในเรื่องของ User Interface นะครับ ก็เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูแต่งตัวซื้อขายของนะครับ เมนูเข้า clan เข้าเกมนะครับ อ่า เข้าไปแมทนะครับ แล้วก็เมนูเรื่องของร้านค้าจำพวกนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ ลักษณะการยืนของตัวละครด้วยนะครับ คิดว่าไม่น่าจะแหลกมากนะครับผม เพราะว่าจะใช้รูปแบบของ Gradient นะครับในการเปลี่ยนแปลงนะครับก็ไม่แน่ใจนะครับสำหรับใครที่เครื่องไม่แรงก็เตรียมเครื่องแรงๆกันไว้ได้นะฮะ โอเคครับผมนี่มีนาฬิกาด้วยนะครับ ในส่วนถัดมานะครับก็ในส่วนของ clan นะครับผมก็อัปเดตเป็น clan สองจุดศูนย์ นะครับ ก็สามารถที่จะแชทได้นะครับผม แล้วก็อัปเกรด clan เพื่อเพิ่มจำนวนคนได้นะฮะ เอาละครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญคือหากใครชอบที่จะอัปเดตข่าวสารและเรื่องราวใหม่ๆ เทคนิคใหม่ๆเกี่ยวกับ Free Fire ก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้นะครับ เพื่อรับข่าวสารใหม่ๆจากทางเรา แล้วเจอในคลิปหน้าครับผม